หลอนทุกคืน ออมและต้น คู่รักหนุ่มสาวตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเช่าเก่าหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ปลายสุดของซอยในเมือง บ้านหลังนี้ค่าเช่าถูกมาก และแม้ว่าจะเก่า แต่ดูเหมือนเป็นโอกาสดีสำหรับทั้งสองคนที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน ชาวบ้านละแวกนั้นบอกว่าไม่มีใครอยู่บ้านหลังนี้ได้นานเลย บางคนบอกว่าได้ยินเสียงแปลกๆในตอนกลางคืน หรือเห็นเงาคนเดินอยู่ในบ้าน คืนแรกที่ทั้งสองย้ายเข้ามา ทุกอย่างดูปกติดี แต่เมื่อถึงเวลาดึก ออมได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่ในห้องครัว เธอคิดว่าต้นอาจจะลงไปดื่มน้ำ แต่เมื่อเธอหันไปข้างเตียง ต้นก็ยังนอนหลับสนิทอยู่ข้างๆเธอ ออมเริ่มรู้สึกว่าบ้านหลังนี้มีบางอย่างผิดปกติ วันหนึ่งขณะที่เธอทำความสะอาดห้องใต้บันได เธอพบกล่องไม้เก่าที่ถูกซ่อนอยู่ข้างใน กล่องนั้นเต็มไปด้วยจดหมายและภาพถ่ายของคนที่เคยอยู่ในบ้านหลังนี้ แต่ทุกคนในภาพมีใบหน้าที่เบลอและบิดเบี้ยวราวกับถูกฉีกขาดด้วยแรงลึกลับ เธอเริ่มรู้สึกหวาดกลัวและบอกต้นให้ดู แต่เมื่อเขามาดู กล่องนั้นกลับว่างเปล่า ไม่มีจดหมายหรือภาพถ่ายใด ๆ อยู่ในนั้น หลายคืนผ่านไป ออมและต้นเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆบ่อยขึ้น คืนหนึ่งต้นตื่นขึ้นมากลางดึกและเห็นเงาของผู้หญิงยืนอยู่ที่หน้าต่าง เธอสวมชุดสีขาวและหันหลังให้เขา เมื่อเขาลุกขึ้นมาดูใกล้ๆ เงานั้นกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย แต่เมื่อเขาหันกลับไปที่เตียง เขาพบว่าออมกำลังนอนหลับด้วยท่าทางแปลกๆ ราวกับเธอกำลังฝันร้าย ต้นพยายามปลุกเธอ แต่เธอกลับพูดเสียงเบาๆว่า อย่าให้เธอเข้ามา เธออยู่ตรงนั้น คืนต่อมา ออมตื่นขึ้นมากลางดึกและเห็นผู้หญิงชุดขาวคนเดิมนั่งอยู่ที่ปลายเตียง ใบหน้าของเธอซีดขาวและดวงตาว่างเปล่า ออมพยายามจะหนี แต่ร่างของเธอถูกตรึงไว้กับเตียง ผีหญิงค่อยๆหันมามองออมด้วยรอยยิ้มที่น่ากลัวและกระซิบว่า บ้านนี้เป็นของฉัน เสียงกรีดร้องของออมดังลั่นจนต้นตื่นขึ้นมา เมื่อเขาเปิดไฟ ผีหญิงก็หายไปแล้ว แต่รอยขีดข่วนที่เต็มไปทั่วผนังบอกว่าเธอไม่ได้แค่ฝัน หลังจากคืนนั้น ทั้งออมและต้นรู้สึกว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่ที่ของพวกเขาอีกต่อไป ทั้งสองตัดสินใจเก็บข้าวของและย้ายออกจากบ้านเช่า แต่ในคืนสุดท้ายก่อนที่จะออกจากบ้าน พวกเขาได้ยินเสียงเคาะประตูดังอยู่ตลอดทั้งคืน ไม่มีใครกล้าเปิดประตู เมื่อเช้ามาถึง ทั้งสองรีบออกจากบ้านโดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย แต่ขณะที่พวกเขาขับรถออกไป ต้นมองกระจกหลังและเห็นผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่หน้าประตูบ้าน เธอจ้องมองรถของพวกเขาจนกระทั่งมันลับหายไปในระยะไกล จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องบ้านเช่าเฮี้ยนปลายซอย ฝากทุกคนกดไลค์คอมเมนต์ใต้คลิปและฝากกดติดตามหลอนทุกคืนกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ